ที่จะมอบความสุขให้กับแฟนๆพี่น้องท่าตูมพี่น้องสุรินทร์ เครื่องดื่ม M150 ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย M150 10 บาทหอมกลิ่นน้ำผึ้ง โอโมพระสัญชาผลิตภัณฑ์ซักผ้าสูตรน้ำเข้มข้นละลายง่ายละลายไหวไม่ทิ้งคราบขาว บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่ามาม่าอร่อย บริษัทเฮเวอรี่ดีไลท์มีเดีย ผู้ให้การสนับสนุนหลักทีมงานประถมบันเทิงศิลป์ในฤดูกาลนี้ ในการแสดงคืนนี้ครับลูกหลานศิลปินหมอลำประถมบันเทิงศิลป์ผู้เดินตามรอยแม่เพื่อสืบสานมรดกพื้นบ้านตำนานหมอลำเรื่องต่อกลอนทำนองขอนแก่น ขอนำสักการะบูชา องค์ปู่ครูอาจารย์ดวงวิญญาณทิพย์ของคุณแม่ประถมนามวันทาที่ประทานพรวิเศษให้กับมวลลูกหลานได้ประสบความสำเร็จในการแสดงสืบมา
ปูอ้อยอยก น้อมปรกเกศเกล้าเกศา จุดธูปบูชา วันทาขอพร องค์ปู่สิงขอน วิงวอนนาคา ครูบาหลวงปู่ ผู้รู้ครองธรรม ค้ำชู ลูกไว้ ไม่ได้มะลายหายตายจากไป ในครรภ์ของแม่ งามแท้แม่ผม ลูกขอกล่าวชม แม่ประถมนามวันทา สาธุสาธุ ครูอยู่คู่กัน สวรรค์สรรสร้าง หนทางยาวไกล ภัยพิบัติขจัดสิ้น ทั่วแผ่นดิน ธรณี ปู่อ้อยอครูอยู่คู่ไทยทั่วแดน กราบกันแรงมวลแฟนแฟนทั่วทั้งเขตแดนของไทยเรานั้น บูชาหลวงปู่เป็นครูชื่อว่า มีแม่กระผม นางนั้น เกิดสาร นานหลายปี มาบัดนี้ ไม่มีคุณแม่อีกแล้วแต่ลูกไม่แคล้วลืมคุณนุนส่งลูกมา บุญญาล้นน้ำขอทำตามเจตนารมณ์10 นิ้วลูกขอกราบก้ม ขอให้ประถมอยู่ไปนานนาน ลูกมาสานต่อ ก่อเกิดเลิศรู้อลังการ พ่อแม่อยู่บนวิมานประทานพรให้ลูกดังมา ยังมีปู่พ่อปู่ฤาษีนารอนนารา ไม่ได้กำกลายประถมหญิงชา